สวัสดีครับขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ก็ผมเราอยู่กับเกม Summoner War Sky Arena กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ เฮ้ย จะใช้คำว่าอีกแล้วก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคลิป Summoner War เนี่ยไม่ได้ทำมานานมากแล้ว เนื่องจากว่าหลังๆเนี่ย โอ้โห เจ็บหนักมาจากหลายๆ กิจกรรม ส่วนมากจะเป็นกิจกรรมเติมเงินนะฮะ ก็เลยขออนุญาตผันตัวไปเป็น ohbigz สายฟรีก่อนละกัน วันนี้ก็เลยว่าจะมา test ดวงตัวเองหน่อยละกันนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบินไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัวและไม่อยู่ไทยเนี่ยประมาณ 4 วันนะครับ 4 วัน 5 วันก็เลยอยากจะมีคลิปให้ชาว Summoner War เนี่ยได้ดูได้เพลิดเพลินมาสนุกลุ้นไปกับผมซะหน่อยละกันนะฮะ แล้ววันนี้ก็เลยจะมา challenge สนุกสนุกหน่อยละกันนะครับว่าถ้ามันมี 5 ดาวแสงมืดเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมกลับมาจากญี่ปุ่นอ่ะเดี๋ยวผมเหมาให้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ที่มันมี scroll ข้ามธาตุหรือว่าแสงมืดข้างๆเนี่ยจะกี่หมื่นไม่รู้อะเดี๋ยวเหมาให้มันถึงเวลาแล้วครับทุกคนมาเดี๋ยวขออนุญาตย้ายไป channel มาซาร่าทาว มาแล้วก็วันนี้ scroll แสงมืดที่เราจะมาเปิดเนี่ยตอนแรกมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการไปไล่กว้านซื้อในร้านค้ามาให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ
A few moments later.
มา เท่ากับว่าวันนี้สิ่งที่เราจะเปิดเนี่ยมี scroll SWC นะครับ1ใบ scroll ข้ามธาตุ3ใบ scroll Legendary 8ใบนะครับแล้วก็ scroll แสงมืดโอ้โห26ใบนะครับจริงๆ26ใบเนี้ยถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยถ้าจะต้องเติมเงินเพื่อให้ได้มาเนี่ยหมื่นเกือบเกือบ 20,000เลยนะทุกคน scroll แสงมืดเกมนี้แพงมากแพงจนเวลาเติมเงินเพื่อเอามาเปิดเนี่ยแล้วเวลามันไม่ได้อะไรเนี่ยคือนั่งซึม นั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง แล้วก็วันนี้เรามีปีกลุงด้วยนะครับทุกคน ถ้าได้ 5 ดาวเนี่ยมันจะแตกเป็น 2 ตัวให้เราเลือกเนอะเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก scroll Legendary ก่อนละกันนะครับ เผื่อว่าได้ 5 ดาวซ้ำเนี่ยเราจะได้ไปแลกแสงมืดเพิ่มได้นะ แล้วก็ถ้าใครที่คิดกำลังจะเติมเงินช่วงนี้นะครับ ผมมีร้านดีๆจะมาแนะนำนั่นก็คือเติมเกม Richman Shop ถูกกว่าเติมเองบริการ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายพร้อมแอดมินคุณภาพดูแลตลอดทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือนเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ก็ตามนั้นเลยนะครับ ฝากร้าน Richman Shop กันไว้ด้วย ผมไม่ต้องติ๊ก rate up ดิ อันนี้มันเป็นมอนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เล่นมา 11 ปีแล้วยังใหม่อยู่ไหมนะ ไป ฮึบ ค่อยๆไป เรื่อยๆ blacksmith สาวนะครับ เฮ้ย ผมได้เปิดไอแสง 5 ดาวไว้หรือเปล่าวะ อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ ถ้าได้ 5 ดาวก็ เดี๋ยวรู้เลย แต่มันจะได้ 5 ดาวหรือเปล่าดิ โอ้โห ยังไม่มานะครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้เราเปิด scroll legend ประดุจ scroll ส้มแล้วนะ รัวไม่ยั้ง เฮ้ย 5 ดาวไม่ออกเลยเหรอน้อง เอาดีๆ 1 ใน 20 ไม่ติดเลยวะ แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้เกลือได้ครับอนุญาตแต่โซน scroll สีม่วงข้ามธาตุกับ SWC เนี่ยขอไม่เกลือแล้วกันนะโอเคครับผมเราบูชายัน scroll legend ไปหมดแล้วต่อจากนี้แหละของจริงตอนนี้ถ้าใครดูอยู่นะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังเข้ามาดูคลิป Summoner War อยู่นะฮะต่อให้คลิปนี้ไม่มี5ดาวแสงมืดเนี่ยเดี๋ยวผมกลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็ว่าจะ comeback มาปลุกไฟตัวเองอีกครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนสิ้นเดือนนี้มันจะมี patch ปรับ balance เนอะก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวผมมีข่าวมาแจ้งด้วยมา scroll แสงมืดก่อนเลยสาธุขอให้ได้ใช้สักทีเถอะวะไปค่อยๆปึ๊บ นักรบพเนจร ผมเนี่ยตอนนี้เป็นนักรบพเนจรเลยนะครับ หาเกมนู้นเกมนี้เล่นไปทั่วเลยอยากกลับมาครั่ง RTA อีกครั้งนะน้องจัดให้พี่หน่อยดิ มันไม่กระตุกอะดิ โอ้โหพาราผัว มีผัวเป็นตัวเป็นตนก็ตอนกลับมาเล่น Summoner War นี่เหรอวะ <laughs> ไปรัวๆไป รัวๆไป5ดาวเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เราแบบวีดวายกระตู้บูได้ เหลือ20แล้วอะน้อง มาไปเรื่อยๆอุ๊ยเอ๊ะมันกระตุกแต่แม่งไม่มีฟ้าผ่านะฮะ ยังไงสิ17ใบ16อุ๊ย มันผ่าดีเลยทุกคนเกิดอะไรขึ้น โอ้ยอันดีแสงถ้าธาตุแสงนี่ขอโควาซี่ได้ไหมนี่เราไปเลือกซะแล้วเราไปเลือกซะแล้วไง14ครับ13เฮ้ยมันกระตุกอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปลี่ยนในนี้ก่อน แล้วก็ สูตรเดิมครับต้นไม้โบราณขอร้องขอร้องขอร้อง Summoner War ผมมันไม่ได้อยากจะเล่นสายฟรีเลยนะเว้ยแต่ว่าให้เวลามันเติมเงินเนี่ยขออะไรเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยไม่ใช่ว่าแบบหมดหลักหมื่นหลักแสนหลายแสนด้วยแล้วไม่ได้อะไรเลยเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเหมือนกันนะครับฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันต้องกินต้องอยู่ต้องใช้
ฉันรักฉันกลัวเป็น
เงินไม่ได้มีไม่จำกัดนะคะ <laughs> ไป โชคดีละกัน
โชคดีแล้วกัน
รัวๆนะครับ ขออีกสักผ่าแล้วกันนะ7 6 5 4 3ครับ2ฮึบ Summoner War ก็ยังเป็น Summoner War วันยังค่ำนะครับ มาข้ามท่า3ใบนะฮะ โอ้โหคลิปนี้ไม่มี5ดาวเลยเหรอ เอาจริงดิ โอ้โหอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วครับ3 2 1 โอ้โห <laughs> ไอดีนี้มันไม่เอาอะไรเลยอะดิทุกคน แล้วคือคลิปนี้ก็คือจะไม่ได้เอาไปตัดลงช่องอีกครั้งเหรอ จริงๆอะมันมี footage ที่ผมแบบอัดเอาไว้แล้วไม่ได้เอามาตัดลงช่องเนี่ยโคตรเยอะเลยนะทุกคน เนื่องจากว่ามันไม่มีไฮไลท์อะไรเลยอะเหมือนคลิปนี้อะจะเป็นลม แล้วก็ไอใบนี้นะครับการันตี 5 ดาวแน่ๆ ขอซ้ำแล้วกันจะได้เอาไปแลกแสงมืดได้นะครับ 3 2 1 ไป แสดงว่าผมไม่ได้เปิดไอแสงม่วงไว้ทีนะ โอเคเป็นเพียววานิลาไฟนะครับไอตัวนี้ซ้ำ ไอปีกลุงนี่แม่งอยู่แบบ ได้3ใบนะฮะฉายาโอบิ๊กฟินิกนกผู้ฆ่าไม่ตายไอ้ฆ่าไม่ตายเนี่ยตายมานักต่อนักแล้ว <laughs> เฮ้ย3ใบไป โอ้โห โอ้โห ฉายาโอบิ๊กฟินิกนกผู้ฆ่าไม่ตาย <laughs> โอเคครับผมก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับหวังว่าจะได้มาเข้ามาลุ้นสนุกสนุกแล้วก็เพลิดเพลินกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลำลากันไปด้วยพี่คนนี้แล้วกันนะครับหวังว่าสิ้นเดือนนี้เนี่ยพี่เขาเนี่ยจะได้รับการปรับแล้วกันนะ iPad ล่าสุด Tomorrow เนี่ยเอาพี่เขามาขึ้นปกอัปเดตอีกแล้วนะครับจะใช้งานพี่เขา buff ให้พี่เขาด้วยนะ com2us โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย กลับจากญี่ปุ่นเจอกัน ไปแล้วครับ